สวัสดีตอนเช้าๆตอนเช้าๆครับพี่น้องสวัสดีครับ วันนี้สิพาพี่น้องลงไปดามยามรอบกบครับพี่น้อง ว่าโอ้หมานอยู่ครับพี่น้องได้ตัวนึงโอ้ยพุ่นละครับพุ่นละครับหมานมาแล้วพุ่นละครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง มาตรงหน้าครับพี่น้องอันนี้เหลืออีกนี่ครับสองสามข้องครับ สามข้องสิบกว่าไรครับ อีกสามมือครับพี่น้องเกี่ยว อันนี้เป็นหน้าลุ่มด้วยครับพี่น้อง ที่เกี่ยวมาเนี่ยพูนข้างบนพูนครับพูน เลยตกกกแค่ไปครับ เลยต้นแค่ไป หาอะไรครับ หาอะไรนั่นก็ได้เงิน ที่ไรละตันอยู่ครับตันกว่าแน่ ก็ถือว่าโอเคเลยครับเวียดนามได้ไรละตันเขาหน้าปัง ตันกว่าผมนี้ครับหกหกตันเนาะครับแต่ว่านี่สิบกว่าไรสิมาลุ้นกันครับพี่น้องมันสิได้เท่าใดแต่ว่าหมากเขาก็โอเคครับพี่น้องเบิ่งเอาโลด พูดแล้วครับ <coughs> งามแต่งามว่าเขาพันเดียวกันครับพี่น้อง ครับ ห้องเขาเบิ่งเอารถพี่น้อง สุดยอดแล้ว นะครับ ว่ามันปวดแล้วครับ งามหลาย เต็ม ก็ถือว่า ก็พ่อเกี่ยวแต่โดดเลยครับแต่ว่าห่างๆยังว่าท่านได้เกี่ยววันหนึ่งมื้อวานนี่มื้อคืนนี่ก็ตก มัดขึ้นครับฝน แล้วก็ อันนี้น้ำมันสิบ่ขาดจักเทียครับพี่น้องก็เลยเอาน้ำออกเพิ่นเอาน้ำออกครับ เป็นเอาน้ำออกแล้ว ก็สิเริ่มเหลืองเลยครับพี่น้องครับ พูดถึงว่าเขามันมันแก่แล้วล่ะ มันยังบ่ทันได้เหลืองงามปานใดเอาน้ำออกก็คือเหลืองเลยครับพี่น้อง <coughs> <coughs> ยามแลงเด้อครับ บรรยากาศ มีแต่ทงไฮ่ทงนาแหละครับให้พี่น้องเบิ่งช่วงนี้ มาแต่นาอย่างเดียว ไปไสก็ไปบ่ได้เด้อครับพี่น้องรับรักษาสุขภาพนำเด้อครับพี่น้องผู้ใดก็ได้ เป็นห่วงทุกผู้ทุกคนครับ <coughs> อย่าอยู่ด้วยความประมาทเด้อครับพี่น้องอย่าล้อเล่นครับกับโรคอันนี้ ไวรัสตัวนี้ บ้านใดอำเภอใดเดี๋ยวนี้ก็บ่มั่นใจบ่เชื่อใจปานใดเด้อครับพี่น้องป้องกันไว้เด้อครับ รักษาสุขภาพทุกผู้ทุกคนครับไปไสมาไสกระสร้างพี่น้องป้องไปกระสร้างครับเข้าหากันหาผู้หาคนกระสร้างเด้อครับพี่น้อง ระมัดระวัง ก่อนสิออกจากบ้านคือป้องกัน ให้ดีที่สุดครับจังออกไปอย่าเผลอและอย่าเล่อครับ อย่าเผลอเลยครับ บ่ปรารถนา บ่อยากให้พี่ให้น้องเป็นนำเด้อครับเด้ออย่าบ่อยากให้พี่ให้น้องติดนำครับ รักษาสุขภาพ <coughs> ดีอย่างหนึ่งครับอยู่ทงอยู่ทานี่ก็ได้ นี่แหละครับ ที่ว่าป้องกันเจ้าของ พร้อม ไปหาคนอื่นก็ เราก็จังป้องกันนะครับอันนี้เบิ่งตะเวนยามแลงครับตะเวนบ่ค่อยนั่นปานใดมันมีก้อนเมฆก้อนนั่นหลายครับ ธรรมดาสิงามอยู่ครับก็ฟังเสียงกบเสียงเขียดไปนำครับพี่น้อง พูดล่ะ บรรยากาศ ท้องทุ่งครับ ตอนนี้ห้าโมงสิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆแล้วครับใกล้สิ ใกล้สิหกโมงแลงแล้วครับพี่น้อง หนึ่ง สองสามข้องครับ พูนลงไปพุ่น <coughs> กะเขาราคาเจ็ดบาทกว่าถือว่าดีเด้ครับพี่น้องเขาหน้าปังเด้อ เออ ถือว่าดีสุดเลยครับบางปีบางเทื่อนี่โลละห้าบาทกว่าหกบาทแค่นั้นเด้อครับ เขาหน้าปัง แต่ว่าอันนี้ดีใครแน่อย่างหนึ่งคือว่าเราบ่ได้สูบน้ำ บ่ได้ลงทุนเลี้ยงเลี้ยงน้ำเลยครับบ่ได้สูบน้ำบ่ได้เสียค่าน้ำมูกน้ำมันหรือว่าบ่ได้เสียค่าไฟปั่นน้ำครับ หรือว่าปล่อยลงเลยครับ ถ้าเราสิเฮ็ดตามมีตามเกิดก็บ่ได้เด้ครับ เพราะว่าหน้าปังต้อง <coughs> ปฏิเสธบ่ได้คือปุ๋ยครับต้องปุ๋ย เร่ง ครับ เร่งอย่างเดียวครับ ใส่หลายได้หลายครับพี่น้อง ใส่หน่อยก็ได้หน่อยครับ แล้วก็บำรุงรักษาดีๆแล้วก็ดูแลน้ำดีๆครับพี่น้องฟังเสียงเกียรติครับพี่น้องวู้ย อันนี้คือพุ่มพวงครับพี่น้องนี่แหละตัวอันตรายอันตัวนึงอีกเฮ็ดให้เฮาเมื่อยหลาย เวลานั้นมา ต้องกำจัดครับเอาออกให้หมดครับดอกมัน ฟังเสียงกบเสียงเขียดไปน้ำครับพี่น้อง อันนี้อีกคลองหนึ่งนะครับคลองอันนี้คลองของเพิ่น คลองเพิ่นเอา เอาคลองของเจ้าของ เสียงป่าหรือเสียงหยังนี่ล่ะ ครับ เสียงป่าหรือเสียงงู ครับ มีป่าด้วยครับเพราะว่าน้ำมันมีตลอดน้ำไอ้ป่ามันก็ขึ้นมาจากปูนคลองคลองดินครับพี่น้องครับ ครับ อีกจังน้อยก็ น้ำคลองเพิ่นสิปิดประตูน้ำแล้วก็สิน้ำในเออป่าในคลองนี่หลายจะนายครับพี่น้อง หาอยู่หากินผู้ใดมาหาอยู่หากินอีกสัก เอ่อสิบมื้อนี่ครับ พอเพิ่นสิปิดไอ้ปิดอ่าน้ำวันที่สาม ชลประทาน เขื่อนหนองหวายหรือว่าเขื่อนเขื่อนอุบลรัตน์นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง โอ้ป่าหลายครับพี่น้อง ปลาเข็งแม่ใหญ่ๆแม่ไข่นี่ครับมันขึ้นมาไข่ว่างไข่ เหลืออีกหลายอยู่เด้ครับพี่น้องเขาที่ยังบ่ทันได้เกี่ยวครับ อีกหลายเติบ ที่เกี่ยวไปบ่ยังบ่ทันถึงครึ่งครับ เขต <coughs> ตำบลเขื่อนเด้นี่ครับตำเขตตำบลเขื่อนโกสุมพิสัยนี่ แต่เขต <coughs> ทางอำเภอเชียงยืน หรือว่าทางอำเภอเมืองขอนแก่นเนี่ยอาจสิเกี่ยวแล้วแล้วครับเพราะว่าทางพุ่นเพิ่นเพิ่นสิได้น้ำ <coughs> อ่าก่อนครับน้ำก่อนเพราะทางพุ่นสิเป็นต้นน้ำอยู่เด้ครับ ไปเฮ็ดก่อน มันนี่ก็สิได้เกี่ยวแหละครับพี่น้องโอ้ ก็สิได้กู้แหละครับ อ่าเพราะว่ากู้ขึ้นอ่าเพราะจักหน่อยก็หว่านข้าวแล้วครับ สิได้กู้ของเพิ่นดอกครับ งามอยู่เด้ครับ ต้นบักม่วงโอ้ย ครับพี่น้อง โอ้ตาย ครับ มีหลายอยู่ครับโอ้ยทางผมนี่ อีกต้นหนึ่งข้างในผมครับยังดก งามขนาดครับมันก็ได้ พูดแล้วครับ สุดยอด งามคักงามแน่ อันนี้ก็มันสามสี่เดือนก็กู้แล้วครับอ่า ฮอดยามเวลาก็ กู้เพราะว่าสิได้บ้านเขาเรานี่เป็นไร่นาเด้ครับนี่ ไปปลูกน้ำไร่นา ได้ทุกอย่างครับพี่น้อง ยอด